สุดยอดนี่คือความสามารถพิเศษเขาครับ คือกวาดไปด้วย กวาดใบไม้ไปด้วยท่องไปด้วย
ก็คืออะไร
แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือกลัวหลงเข้าห้องผิดห้องนะ เขาเรียนห้องนี้ใช่ไหมลูก
ไม่ครับ
เขาเขาอยู่ไหน
อยู่หนึ่งสองครับ
แต่ว่าคนละห้องกันบ่
ไปกูดิ
คนละห้อง
ไปผมดิ นั่นไปหาลง
พาไปเป็นหลักฐานที่เขียนนี่ดิ เฉพาะกวาดบ่แล้วจะเถื่อ
เขาไม่มี
พี่เห็น ความสามารถน้องมันค่ะ สิสะอาดบ่เฮือนแนวนี้เหรอ คือจั่งซี้บัดนี้ จั่งซี้นี่เทิงเขียนไปนำ คิดไปนำบัดนี้ เขียนเร็วกัน อันนี้คือเณรวัดโมลีนะครับ เราเห็นช่วงบรรยากาศว่างๆเนาะ จริงๆก็ไม่ว่างนะช่วงเย็นเบรกเบรกพักนะครับเณรน้อยเขาก็ เขียนอันนี้ เณรซีอุบลราชธานีส่งเข้าประกวด